สวัสดีค่ะ คิวตี้รีวิวนะคะ วันนี้คิวจะพาไปที่รายา Coffee and Bakery นะคะ ซึ่งรายา Coffee and Bakery เนี่ย อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอชะอำนั่นเองค่ะ ที่รายานะคะ จะมีทั้งส่วนของที่เป็นเบเกอรี่เอ่อร้านอาหาร restaurant แล้วก็เป็นที่พักด้วยนะคะ แต่ส่วนที่วันนี้ที่คิวจะพาไปก็คือ อืมพามาดูในส่วนของร้านอาหารวิวร้านอาหารค่ะ แล้วก็เราจะไปทานเอ่อขนมขนมเค้กที่ขึ้นชื่อของเขานะคะ ก็คือเค้กมะพร้าวนั่นเองค่ะ กับกาแฟนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ติดถนน อยู่ติดถนนเลยฝั่งตรงข้ามก็เป็นชายหาดเลยนะคะ ถ้าแบบอืมมาเที่ยวชะอำแล้วขี้เกียจจะไปแบบร้านกาแฟแบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้แบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองแวะมานะคะเอ่อรายาคอฟฟี่เนี่ยจะอยู่ตรงชะอำใต้ รสชาติกาแฟเนี่ยคือหอมเข้มข้นดีค่ะ เขาก็จะมีแบบให้เลือกแบบเอ่อกาแฟไทยด้วยอะ่ะ ซึ่งก็ถามดูนะคะว่ากาแฟไทยเป็นยังไงอะไรยังไงอะค่ะ แต่ถือว่ารสชาติใช้ได้บรรยากาศดี ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะชิมกาแฟแล้วก็เบเกอรี่เขาดูได้นะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า